เรามาเยี่ยม เพื่อนๆของเราที่ เป็นผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 นะครับของบ้านแมด นะครับบ้านแมดตำบลเชียงขวัญอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซึ่งออกมา มีสถานที่กักตัวอยู่นอกชุมชน บริเวณชายทุ่งนะครับบริเวณชายทุ่งมาอยู่ที่นี่มาอยู่เจ้าคนตะกวน มาอยู่2รายนะครับมาอยู่2รายแล้วก็เป็นผู้ติดเชื้อก็ สิ่งที่เราจะทำได้ดีที่สุดก็คือการดูแลกันนะคนไทยเรา นะครับในภาวะที่ยากลำบากเช่นนี้ก็มาดูแลกันครับ เดี๋ยวตามผมไปครับผม เนี่ยสะพาน ลำห้วย <laughs> ดูบรรยากาศครับมาอยู่ชายทุ่งจริงๆนะครับชายทุ่งมากเลย
ไม่ได้ใส่อ่อนเสียนะ มาอะไรดิ
จ้าจ้าเชิญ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 จ้าจ้าจ้า ไม่เป็นไรมา
มาด้วยกัน
บ้านสีสวย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยดีใจดีใจแฮง
เพื่อนหนูดีและก็พี่น้องอสมทุกๆคน
จ้า จ้า ดีใจแฮงดีใจแฮงท่านที่ปรึกษามาเยี่ยมเยียน
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ซักเขาสิไล่หาอยู่ดอก
ครับผมครับผมครับผม
สองว่าสิไล่หาอยู่ดอกจัก
อยู่นี่พี่น้องอสมเข้ามา
หมู่สาม
ตอนละหมู่3 นะครับ
พวกเลยกับหมู่หนึ่งจ้า
กับหมู่ 1
กับหมู่หนึ่ง
ครับโอเคมากันเยอะขอบคุณมากนะครับที่ช่วยดูแล
หวยไว้จัก
พี่น้องของเราสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดก็คือการดูแลกัน
บอก เสียง
ในภาวะที่ยากลำบาก
เอาอีกไม่ต่อรถที่บ้านเธอ
นะครับ นี่คือน้ำใจของพวกเราที่มีต่อกันผมกับน้ำใจเล็กๆน้อยๆ
ฟ้า จับได้
นะครับเป็นของฝากจากทินกรอ้อนประทุมและก็สจอ้อมเนาะ มาจากกมลอ้อนประทุมมาฝากอันดับแรกก่อน ที่ไปยามผู้เพิ่นเดี๋ยวขออนุญาต
แยกแอลกอฮอล์
นะครับให้มอบเจลนี่ก็ได้รับความอนุเคราะห์มาจากนี่นะครับรูปเพิ่นครูผมนี่ท่านดร.เฉลิมชัยศรีอ้อมมันเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะครับซอยมา เป็นว่าเป็นเจลเป็นแอลกอฮอล์สเปรย์นะครับให้ทุกคนครับ ครับผม
คุณร้านได้
ครับผม
คุณร้านได้ว่าเป็นน้ำมู
ครับผม ครับผม
ก็แยกตัวออกไป
จ้าจ้าจ้า ทุกคนทุกคนครับ
ใช่หรือว่าหมอเนี่ย
แจกทุกคนเลยปัดวนซอยกันแจกเอา
หมอคุณยางมาอยู่นั่น แจกมาสิแจกมาทั้งสิจ้าโอ้ขอบคุณค่ะ
จ้า จ้า มันใส่กระเป๋าเครื่องสำอางเลยไม่ได้
จ้าโอ้ย ตัวจะแม่นหูใจเฮาเนาะได้เก็บสำอางพะนะ
สำหรับคนงามนะ
ค่ะ
ครับผม
ได้ไป
โอเคทีนี้ สวัสดีครับลูกๆเป็นยังไงสบายดี โอเคเป็นกำลังใจให้นะ จาก
สหายเดียวกัน
เป็นพ่อเนาะ พ่อป่ะเนี่ยพ่อทินกร ครับพ่อทินกรครับ หรือจะเป็นพี่ เอาเป็นพี่แล้วกันพี่ทินกรครับ
หายจากโรคนี่ว่ามันหายไปจากโรค
พี่อ้อมสจอ้อมเด้อ มาฝากของนะครับ
ยกโป้ยกโป้
ครับผม
หนึ่งสองสามค่ะ
ครับ ขอบคุณทุกๆคนครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆที่ยังคิดฮอดบ้านเฮาบ่ลืมบ่เซา
สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณ หอดบ่ลืมคุณหอดบ่ลืมครับผม
จ้า คันคิดฮอดกันจังซี่เฮาก็สิบ่ลืมคือเก่านั่นแหละเนาะ
น้องก็หาย เร็วๆ ครับผม
อันใดก็ได้
ครับไปใส่อีกที่นี่
หมู่ไหนหมู่เก้า
โอเค ครับนี่ก็ภารกิจ
หมู่เก้าจะไปกักอยู่หมู่ 10 ใช่ไหม
ของอันนี้คือหมู่1กับหมู่3นะครับเรียบร้อยครับผม
โอ้เดี๋ยวว่ายี่วัน
เดี๋ยวพบกันโอกาสหน้านะครับ